ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็น 5 ท่า ช่วยดีท็อกซ์ร่างกายนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มขา เริ่มจากท่า แรงนะคะ แล้ววางเข่าอกคางที่พื้นค่ะ ยกลำตัวขึ้นเป็นท่าคอบบ้าค่ะ ค้างไว้3ลมหายใจค่ะ 3 2ผ่อนคลายคอบ่าไหล่นะคะ 3 1ลดอกลงค่ะ หายใจเข้าอีก1ครั้งยกอกขึ้นใหม่อีกครั้งนะคะ แล้ว มองไปที่ ส้นเท้าขวาค่ะ หายใจออกลดลำตัวลงค่ะ ใช้แรงจากหลังล่างนะคะในการ ดึงลำตัวขึ้นนะคะ หายใจเข้า บิดไปทางซ้ายสายตามองไปที่ส้นเท้าซ้ายค่ะ หายใจเข้าดึงอกกลับมาตรงกลาง แล้วหายใจออกลดตัวลงหน้าผากวางค่ะ ทีนี้ยืดแขนซ้ายตรงไปด้านหน้า คว่ำมือเป็นรูปถ้วย พับขาขวา เอามือขวาอ้อมมาจับที่ข้อเท้าขวาค่ะ หายใจเข้ายกศีรษะขึ้นยกแขนขึ้น หายใจออกเตะเท้าแตะมือ ยกทุกส่วนขึ้นมาเลยนะคะ 5 4 3 2 1ลอยแขนและขาเพิ่ม แล้ววางลงค่ะ คว่ำตัวกลับลงมาค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ คว่ำมือขวาเป็นรูปถ้วย พับขาซ้ายมาหาก้นค่ะ มือซ้ายกำที่ข้อเท้าซ้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจ
ยกศีรษะยกแขนขึ้นเตะเท้าใส่มือค่ะ ลอยแขนลอยขาขึ้นนะคะ 5 4 3 1
วางลงค่ะ ถ้าเมื่อกี้จะช่วยกดนวดอวัยวะภายในช่องท้องนะคะ คว่ำตัวกลับลงมาค่ะ ค่อยๆยันลำตัวกลับขึ้น นั่งทับส้นเท้า สู่ท่าชายโพสค่ะ ยืดแขนตึงๆไปด้านหน้า วางหน้าผากลง ให้เรารู้สึกได้คลายหลังล่างนะคะ หายใจเข้าลึกและหายใจออกยาว ค่อยหายใจค่ะ ผ่อนคลายคอบ่าไหล่ยืดแขนไปตรงๆด้านหน้าค่ะ สี่ค่ะ จากนั้นกางนิ้วมือกว้างๆจิกปลายเท้าโด่งสะโพกขึ้นเป็นปรวัตตาสนะนะคะ ดึงหน้าอกไปหาหน้าขา โด่งสะโพกขึ้นหาเพดาน จากนั้นเราจะงอเข่าขวา โลตัวไปด้านหน้า เกร็งหน้าท้อง ก้าวนะเท้าซ้ายไปที่ ขอบนิ้วก้อยซ้ายค่ะนั่งยองๆลงมานะคะเดี๋ยวจะขยับให้ดู เราจะปรับเท้าให้แคบลงมานะคะ พนมมือแล้วเอาข้อศอกดันที่ หัวเข่านะคะ พนมมือเป็นท่ามาลาสนะนะคะหายใจยืดยาวนะคะ 3 2 1ค่ะจากนั้นคลายเอามือวางไว้ด้านหน้าค่ะ เราจะเอาหัวไหล่ขวา อ้อมไปอยู่ด้านหน้าหัวเข่าขวาแขนขวาของเรา อ้อมด้านหลังค่ะ เอามือขวาแตะไว้ที่สะโพกหายใจเข้าวาดแขนซ้ายส่งขึ้นไป หายใจออกอ้อมมือซ้ายของเราไปหามือขวาค่ะ เกี่ยวปลายนิ้วได้เกี่ยวปลายนิ้วค่ะ ถ้าไปได้มากกว่านี้ก็เอามือขวากำที่ข้อมือซ้ายได้นะคะหายใจเข้ายืดอกขึ้น หายใจออกค่อยๆบิดตัวสายตามองผ่านไหล่ ถ้าใครมือไม่ถึงใช้เชือกเป็นการช่วยนะคะจับเชือกไว้ที่มือซ้ายแล้วก็เอาค่อยๆขยับมือขวากำเชือกเข้าหามือซ้ายนะคะแล้วบิดตัวใช้เชือกช่วยนะคะ โอเคคลายท่าค่ะ วางแขนไว้ด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ พับตัวลงมา ดึงหัวไหล่ซ้ายไปหา มือซ้ายอ้อมหลังไปเอาหลังมือแตะที่สะโพก หายใจเข้ายกแขนขวาขึ้น หาเพดานหายใจออกเอา มือขวาไปเกี่ยวมือซ้ายด้านหลังค่ะ เอาเท่าที่เราถนัดเดี๋ยวจะหันหลังให้ดูนะคะ หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกบิดอกสายตามองขึ้นด้านบน อวัยวะในช่องท้อง จะได้ถูกกดแล้วก็นวดนะคะ ช่วงกระดูกสันหลังช่วงหัวไหล่จะได้ยืดนะคะหายใจเข้าลึกหายใจออกยาว คลายท่าค่ะ ค่อยๆยืดขาขึ้นมา ปลายนิ้วมือของเราแตะที่พื้นค่ะ ยืดตัวยืดหลังสายตามองไปด้านหน้าค่ะ ขา กว้างประมาณความกว้างของช่วงสะโพกนะคะ หายใจเข้า หายใจออกวางมือเป็นมือด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าเราจะงอเข่าซ้าย แล้ววาดแขนขวาขึ้นหาเพดาน เอามือขวาจับไปที่ต้นขาซ้ายแล้วบิดตัวเปิดอกขึ้น เราจะรู้สึกยืดตึงๆยืดตึงจากแฮมสตริงด้านขวานะคะค้าง3 2 1เปลี่ยนข้างค่ะ เอามือวางลงไปค่ะแล้วทีนี้งอ ยืดหลังหนึ่งทีก่อนค่ะสายตามองตรงไปด้านหน้า หายใจออกวางมือเต็มมืองอเข่าขวาวาดแขนซ้ายเปิดขึ้นไป หายใจออก ดึงแขนซ้ายพับลงมาจับที่ต้นขาขวาค่ะ มือ กำไปที่ต้นขาขวา เปิดอกขึ้นสายตามองตรงขึ้นด้านบนค้างไว้3 2วันนี้บิดตัวเยอะหน่อยนะคะเพราะเราเน้นดีท็อกนะคะ1ภาพลำตัวกลับลงมาแล้วค่อยๆโค้งหลังยกลำตัวขึ้นนะคะจากหลังล่างหลังกลาง หลังบน นั่งลงพักส้นเท้านะคะ ยืดตัวไปข้างหน้าเป็นท่า หมอบอีกครั้งหนึ่งนะคะการคลายท่านะคะ ยืดตัว กลับขึ้นมานะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโยคะ5ท่า ช่วยดีท็อกในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้นะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ